สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ ถ้าท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้จิตตกหดหู่คิดมากนะคะ ปล่อยผ่านไปนะ หรือว่าถ้าฟังแล้วมันไม่ตรงไม่ใช่กับเราเลย ก็ถือซะว่าฟังผ่านๆไปค่ะ อย่าเอามาทำให้อารมณ์เราจิตตกนะคะ เอาล่ะ เพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้ว เก๋ขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะ กดติดตาม กด subscribe ให้กันด้วย ถ้าคุณชอบในคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาล่ะ พลังงานของไพ่นะ ในเดือนมิถุนายนนี้ เห็นพลังงานดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกค่ะ เพราะมันมีพลังงานนะคะของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ace of Wands Ace of Cups แล้วก็ The Sun ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดจุดประกายจุดเวลาที่ดีนะคะ อ๋อ มันเป็นภาพถึงบรรยากาศและยังมีสีไม้อีก เขาเรียกว่าภาพบรรยากาศของความสุขนะคะ ภาพบรรยากาศของการเริ่มต้นอะไรดีๆนะคะ หรือเป็นเรื่องราวของ passion นะคะ ที่จะมีเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะ มันเห็นถึงพลังงานของความของความสุขที่จะมีได้อะค่ะ แล้วก็ ด้วยพลังงานของคุณเองเนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องราวของการคิดการเลือกนะคะ หรือว่าการตัดสินใจนะคะ ก็เป็นพลังงานเขาเรียกว่าอืมเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณนะคะ เป็นเหมือน The Star นะ ที่เข้ากลับมานะคะ ให้คุณค่าแก่ตัวเองนะคะ แล้วก็มีพลังงานแห่งความรักตัวเองนะคะ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณกลับมาภูมิใจกับสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ กับสิ่งที่เราเป็นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ให้คุณค่ากับตัวเองอย่างแท้จริงนะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะ หรือว่าหลายท่านหลายคน พลังงาน The Star อาจจะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ได้นะคะ การปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง การปรับจูน การทำสิ่งดีๆให้มีขึ้นกับตัวเองนะคะ การแก้ไขในสิ่งที่ผิดนะคะ เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ในสิ่งที่ดี เอาเรื่องความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียนนะคะ เพื่อเราจะไม่ได้ผิดพลาดอีก หรือเป็นช่วงเวลาการค้นหาสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เหมือนมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีอะค่ะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องเวลาของการปลดปล่อยด้วยก็ได้นะคะ การปลดปล่อยนะคะ การปล่อยวาง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่จะมีการเดินทาง การหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานของการเริ่มต้น บางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ การใช้ชีวิต การจัดตั้ง mindset การปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะไม่ยึดติดอยู่กับกรอบเดิมๆ เป็นการคิดใหม่ทำใหม่นะคะ หาความสุขหลายๆอย่างให้กับตัวของคุณเองด้วยค่ะ และด้วยพลังงานทั้ง Ace of Wands และ Ace of Cups นะคะ ก็ต้องบอกว่าน่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นความสุข และเรื่องราวของความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกได้นะคะ เป็นเวลาที่คุณอาจจะพบเจอสิ่งที่เรียกว่า passion นะคะ ความรัก ความสุข สิ่งดีๆที่มีให้เกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นด้วยนะคะ ได้ไปเริ่มต้นนะคะบางคนอาจจะได้เริ่มกับใครไปบ้างแล้วบ้างหรือเปล่านะคะ หรือกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาสำหรับชาวพิจิกด้วยก็ได้นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ หรือการเริ่มต้นที่ดีของสัมพันธภาพนะคะ แต่ว่าถามว่าข้างหน้าอนาคตจะเป็นยังไง บางทีมันก็ยังไม่สามารถบอกได้หรือการันตีได้นะคะ เพราะมันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นค่ะ การเริ่มต้นก็คือการพูดคุย การติดต่อ การสื่อสาร การแลกเปลี่ยน การศึกษากันนะคะ แต่ว่ามันเป็นจุดที่อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับเป็นพลังงานของความสดใสอะค่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องราวของแต่ในเรื่องราวของอดีตนะคะ คุณต้องไม่เอาอดีตนะคะ เข้ามาหลอกหลอนใจคุณนะคะ ชาวพิจิก ถ้าช่วงนี้คุณมีสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามา ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่นะคะ รับพลังงานใหม่ๆที่เข้ามา เพราะบางทีตัวตนของคุณยังมีเรื่องราวของความแอบเครียด แอบแอบกังวลอยู่ด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วตัวตนชาวพิจิกก็เป็นคนช่างคิดนะคะ แล้วก็เป็นคนอ่อนไหวนะคะ บางครั้งถ้าคุณมีปมหรือประเด็นหรือปัญหาอะไรในใจ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องความรัก ปมในวัยเด็ก ปมครอบครัวนะคะ สิ่งที่คุณเห็นอะไรมา อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คุณไม่กล้า ทำให้คุณกลัว ทำให้คุณระแวง ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณขังตัวเองไว้กับความกลัวนะคะ เหมือนมีความแพนิคอยู่ตลอดเวลากับเรื่องราวของชีวิตนะคะ กังวลไปซะหมดทุกอย่าง บางทีความกลัวตรงนี้อาจจะทำให้คุณไม่สามารถมองเห็นความสุขหรือแสงสว่างที่จะมีเข้ามาได้นะคะ เหมือนคุณพยายามปิดตาตัวเองอยู่อะค่ะเนี่ยผูกตัวเองไว้เอาดาบรายล้อมตัวเองไปหมดนะ ปิดตาตัวเอง ทั้งที่ความจริงถ้าคุณเอาผ้าเปิดออก เงยหน้าขึ้น คุณก็จะพบกับแสงสว่างที่จะมีเข้ามานะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ปมตรงนี้ใครมีเรื่องราวตรงนี้ คุณต้องปล่อยวางไปบ้าง อย่าช่างคิดนะคะ ต้องพยายามทำใจให้สบายๆนะคะ เอ่ออะไรที่เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว อดีตมันคือจบไปแล้วค่ะ ตอนนี้คือเรื่องราวของปัจจุบันนะคะ ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ที่จะมีเข้ามาสู่คุณค่ะ ไพ่พลังงานแบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้กับคู่นะคะ เคลียร์ใจกันไม่ได้ หรือกำลังอยู่ในช่วงระหว่าง เขาเรียกว่าการระหว่างดูกันรอกันเนี่ย มันมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ น่าจะมีการกลับมานะคะ กลับมาพูดคุยนะคะ กับคนคนเก่าๆ อาจจะมีแวะเวียนกลับมาในชีวิตของเรานะคะ รวมไปทั้งแฟนเก่า เพื่อนเก่า มิตรเก่านะคะ คนที่มีประเด็นกับเรา หรือแม้กระทั่งคนที่เราเคยมีความผูกพันในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะมีการย้อนกลับมานะคะ แต่การกลับมาคราวนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่เหมือนจะกลับมาในทิศทางที่ดีนะคะ มีการพูดคุยนะคะ มีการตกลงนะคะ หรือมีการส่งสารข้อความ หรือว่าการหา เหมือนข้อบทสรุปที่ดีให้แก่กันได้นะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาใจก็ได้นะพลังงานแบบนี้ชาวพิจิกหลายท่านช่วงนี้อาจจะได้เป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาใจนะคะช่วงเวลาแห่งการฮีลลิ่งในเรื่องราวของความรักค่ะคุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะคุยกันใหม่ปรับจูนปรับความเข้าใจนะคะแต่ต้องบอกว่าอะไรที่เป็นเรื่องราวที่จบไปแล้วนะคะก็ขอให้มันจบไปนะคะถ้าคุณคิดแล้วนะคะว่า คุณจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆนะคะก็ต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะต้องพูดแต่เรื่องปัจจุบันไม่เอาเรื่องเก่ามาพูดอีกและอย่ากลัวกับอดีตที่ผ่านมานะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเก๋ว่ามันมีภาพรวมของความสุขเกิดขึ้นนะคะเก๋ว่าถ้าเกิดมีใครย้อนกลับมาในชีวิตของเรานะคะแล้วเราศึกษาถามใจตัวเองแล้วนะคะแล้วก็มันน่าจะเป็นช่วงเวลาการเริ่มต้นที่ดีให้แก่กันได้มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะคุณอาจจะได้มาเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรู้สึกกันใหม่แต่บอกเหมือนที่บอกคุณเองก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าค่อยๆดูนะคะค่อยๆศึกษากันไปนะคะค่อยดูพฤติกรรมแต่เป้าหมายแนวทางจากพลังงานของไพ่น่าจะเป็นเรื่องราวของสิ่งดีๆที่จะมีเกิดขึ้นได้สำหรับตัวคุณนะคะชาวพิจิกถ้าคุณมีประเด็นมีปมกับใครหรือรอใครติดต่อเข้ามานะคะหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณ กลับกันถ้ากลับกันอันนี้อาจจะเรื่องเกิดขึ้นกับฝั่งตรงข้ามของคุณก็ได้เช่นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณทำผิดแก่ใครหรือคุณทำให้ใครเสียใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคำพูดการประชดประชันนะคะการแสดงกริยาท่าทางต่างๆช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณสามารถไปขอโทษเขาได้ไปขอโอกาสนะคะขอจังหวะนะคะการกลับมาที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้มันมีพลังงานตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ มีสิทธิ์อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะแต่ชาวพิจิกขอบอกและย้ำนะคะคุณ คุณต้องไม่ คือต้องบอกพลังงานเดือนนี้ชาวพิจิกนะถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่นะที่ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรความรักของคุณก็ดำเนินมาด้วยดีนะคะดำเนินมาด้วยดีปกติเดือนนี้ต้องระวังตัวคุณเองจะคิดมากค่ะอยู่ดีๆก็จะจิตตกอย่างไม่ทราบสาเหตุนะคะกังวลจิตตกสับสนเพราะบางครั้งในความสัมพันธ์ในบางคู่ที่มันดีจนเกินไปมันดีราบรื่นจนเกินไปบางครั้งก็อาจอยู่ดีๆคุณอาจจะมาจิตตกได้เนี่ยเดือนนี้เหมือนกับว่าระแวงเอ๊ะทำไมชีวิตมันดูเรียบง่ายนะคะหรือไม่มีอะไรเข้ามาเลยบางทีคุณจะเครียดไปเองหรือมีความกังวลไปเองนะคะอย่าให้อารมณ์ตรงนี้เข้ามาบั่นทอนสัมพันธภาพของคุณที่มันมีอยู่นะคะเพราะบางคู่เนี่ยบางทีคบกันไปมันนานมันอาจจะดูเหมือนกับความหวานลดน้อยลงนะคะไม่ได้หวานเท่าเดิมแต่ความใส่ใจที่เขามีให้แก่เราเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยช่างพูดสักเท่าไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจ๊อแจ๊ะหรือไม่ค่อยปากหวานแต่ว่าเขาอาจจะใช้การกระทำที่แสดงความสม่ำเสมอกับเราเนี่ยดังนั้นช่วงนี้คุณเองต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะคะอย่าให้อารมณ์ของความคิดมากหรือความเครียดเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลหรือบทบาทของกับคุณนะเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะห่างไกลกันอยู่คนละที่กันเป็นรักทางไกลอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศบางทีด้วยระยะทางนะคะและช่วงเวลาแบบนี้บางทีการได้พบปะเจอเจอหน้ากันบางทีมันจะลำบากมันอาจจะทำให้คุณกังวลหรือเครียดไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะดังนั้นระวังอารมณ์ตรงนี้หน่อยนะคะเพราะว่า ให้ดูที่การกระทำมากกว่าค่ะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะนะคะ แต่ว่าเน้นในเรื่องราวของการกระทำค่ะเก๋ว่าพลังงานเดือนนี้เป็นพลังงานหนึ่งที่ดีๆของชาวพิจิกนะคะ อย่าให้อารมณ์ของความเครียด ความสับสน ความกลัว ความกังวล การยึดติดกับความผิดหวังในอดีต มาเป็นตัวบั่นทอนตัวคุณค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ เรื่องตัวเองไม่มีอะไรเลย แต่ว่าโอ้ยไปเห็นเรื่องราวของคนอื่น ดูละคร ดูหนัง ดูนู่นนี่นั่นมาก เอากลับมากลัวว่าจะเกิดกับเรื่องราวของเรา ดังนั้นทำใจให้สบายๆนะคะ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นอะไรแบบที่คุณคิดขนาดนั้นค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีใครนะคะ เกี่ยวว่าช่วงเวลานี้สำหรับชาวพิจิกเนี่ยสำหรับว่าเป็นคนที่คุณหลุดพ้นและคุณ move on มาได้จากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย เก๋ว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่มันก็น่าจะมีสิ่งดีๆนะคะเข้ามาให้กับคุณได้เหมือนที่บอกอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรเข้ามาได้ การพูดคุยการติดต่อนะคะ ผ่านจากวงสังคมโซเชียลแม้กระทั่งการงานการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ กลุ่มเพื่อนนำพามาให้เจอกับคุณแล้วค่ะ แล้วเดือนนี้ก็แปลกนะคะ คุณเองก็ไม่ได้ไขว่คว้านะ พอยิ่งไม่ไขว่คว้าไม่ได้วิ่งตามไม่ได้ตามหาอยู่ดีๆเหมือนจะมีเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะมาแบบที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจมาก แต่ถือว่าเป็นจุดประกายการเริ่มต้นที่ดีนะคะ พลังงานของคนไกลนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะลักษณะเหมือนผ่านการเรื่องราวการใช้ชีวิตมาแล้ว ผ่านการแต่งงาน ผ่านการเลิกล้างหย่าร้างมาแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะมีคน เหล่านี้เข้ามาในชีวิตคุณได้ในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เพราะว่ามันเหมือนกับมีจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้กับชาวพิจิกในช่วงเวลานี้ค่ะ หรือหลายท่านหลายคนช่วงนี้นะคะอาจจะมีโปรเจกต์อะไรให้กับตัวเองด้วยค่ะ การเริ่มต้นในเรื่องของการงานชีวิตโปรเจกต์งาน หรือได้รับการมอบหมายอะไรงานใหญ่ๆเข้ามานะคะ หรือโปรเจกต์อะไรงานใหม่ๆเข้ามา ซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่จะต่อยอดให้คุณนะคะ ได้ไปพบเจอสังคมใหม่สิ่งใหม่ หรือได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้ถือว่าพลังงานของชาวพิจิกถือว่ามีความสุขในระดับที่โอเคทีเดียวนะ ถ้าคุณคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วยังแบบว่ากังวลสับสนนะคะ คิดกลับไปกลับมาเดือนนี้ไพ่แนะนำว่าให้คุณพยายามถ่ายเทพลังงานเหล่านั้นทิ้งไปนะคะ บางทีคิดมากไปมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นความกังวลของคุณไปเองค่ะ ดังนั้นทำใจให้สบายๆนะจ๊ะสำหรับชาวพิจิกในเดือนนี้ค่ะ แล้วก็มองหาสิ่งดีๆนะคะที่อยู่รอบๆตัวคุณค่ะ แม้กระทั่งกับคู่ที่คุณมีอยู่นะคะ ก็บอกแล้วเดือนนี้มันเป็นพลังงานเขาเรียกว่า ความสุขมีอยู่รอบตัวคุณได้นะคะ ขอให้คุณไขว่คว้ามันมาค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะ ว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ คิดยังไงบ้างนะคะ หรือรู้สึกยังไงบ้างนะคะไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ มีไพ่สองถ้วยนะจ๊ะ Ace of Swords ค่ะ มีไพ่ Page of Cups อื Ace of Wands แล้วก็ Six เหรียญนะคะหกเหรียญเก๋ว่ามันเป็นพลังงานของความรักค่ะพลังงานของความรู้สึกของคนที่ใช่ที่มีต่อกันนะคะพลังงานของความเป็นคู่กันนะคะเก๋ว่า เขารักคุณนะแล้วเขาก็มีคุณอยู่ในใจนะคะหรือคุณคือคนที่ใช่คนหนึ่งแหละที่เขามองไว้หรือคนที่ใช่สำหรับเขาคนที่เขาคิดว่ามันมีเคมีที่เข้ากันนะคะไม่ว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มาบททดสอบระหว่างคุณกับเขานะคะสำหรับคู่ไหนนะคะที่ได้กลับมาคุยกันเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันจะได้รับการแก้ไขนะคะการแก้ไขไปสู่สิ่งที่ดีกว่าพลังงานที่ดีกว่าพลังงานของการแก้ไขพลังงานแห่งการข้อตกลงที่ดีนะคะเพราะมีเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ๆกันได้นะแปดไม้แปดไม้เหมือนกันเลยทั้งคู่ลึกๆยังอยากมีกันและกันอยู่นะคะก็เก็บรับสิ่งดีๆที่มีให้แก่กันนะคะเพราะว่ามันมีไพ่พลังงานของการให้อภัยด้วยค่ะการให้อภัยนะคะการขอโอกาสนะ คือถ้าคุณเคยทำผิดต่อเขาคุณเข้าไปขอโทษเขานะคะน่าจะได้รับการให้อภัยจากเขาเช่นเดียวกันเช่นกันถ้าเขาทำผิดกับคุณเขาก็เหมือนกับว่าเขาพร้อมจะขอขอโทษนะคะขอโอกาสการแก้ไขนะคะขอให้เวลาตรงเนี้ยให้เขาได้ทำอะไรหรือว่าสิ่งดีๆให้มีแก่คุณเช่นกันถ้าคุณทำผิดอะไรกับเขามาช่วงเวลานี้เขาก็น่าจะพร้อมที่จะให้อภัยคุณนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจแต่ว่ามันก็จะน่าจะมีหนทางที่มีจุดร่วมที่ดีเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะมันมีพลังงานของความรักหรือพลังงานของความเป็นคู่เกิดขึ้นอยู่นะอืม นี่แหละมันขึ้นอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยจ้ะว่าภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะเนี่ยแต่ถ้าเป็นพลังงานคนโสดนะหรือคนที่ยังแบบคุณตอนนี้คุณไม่มีใครคุณมีสิทธิ์ที่จะมีการเริ่มต้นเข้ามาได้แน่นอนนะคะไพ่การเริ่มต้นเกิดขึ้นมากมายทีเดียวนะคะอาจจะเป็นคนที่ลักษณะเป็นคนธาตุน้ำเหมือนคุณก็ได้นะคะกรกฎพิจิกมีนวัยที่ต่างกันช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์กับคนอายุน้อยกว่าด้วยก็ได้นะคะก็ต้องบอกว่า แม้กระทั่ง คือ โลกที่คุณอยู่แม้กระทั่งโลกโซเชียลหรือโลกในกลุ่มเพื่อนสังคมที่คุณอยู่ที่ก็เป็นตัวชักนำผู้คนเข้ามาให้สู่คุณด้วยนะสำหรับคนท่านไหนที่ยังไม่มีใครนะคะมันมีตรงนี้เกิดขึ้นมาได้อืมแต่มันเหมือนมาแบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัวแต่มาแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะจ๊ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวพิจิกค่ะ มีไพ่ Temperance นะคะ มีไพ่ Page of Wands เนี่ยพลังงานการเริ่มต้นเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ สิ่งดีๆมีกับคุณค่ะ Knight of Cups นะคะ Queen of Cups นะคะ แล้วก็สี่เหรียญค่ะ อืม มันเป็นพลังแห่งความเป็นคู่นะคะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนนะคะ การเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาของการปรับ balance ปรับสมดุลในเรื่องราวของความรักค่ะ หาจุดกึ่งกลาง หาจุดร่วมนะคะ หาบทสรุป หาสิ่งที่ดีที่มีให้แก่กันนะคะ การติดต่อนะคะ การพูดคุยนะคะ ก็มีถ้า มันต้องมีอะไรเข้ามาไม่ช้าไม่นานนี่แหละค่ะ การ เฝ้ามองนะคะหรือได้เริ่มสื่อสารพูดคุยกับสิ่งที่อยู่ในใจนะคะแล้วก็เนี่ยมันมีพลังงานของความเป็นคู่กันเกิดขึ้นช่วงนี้น่าจะบอกว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะหยิบยื่นสิ่งดีๆมีให้แก่กันนะคะพลังความห่วงใยนะคะความจริงใจความสุขความรักนะคะน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเชื่อมระหว่างคุณกับเขาเข้ามาสู่กันนะคะเพราะที่สุดแล้วเนี่ยทั้งทั้งคุณและเขาปรารถนาที่จะมีความรักที่ดีนะคะความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็แล้วก็ยังไม่อยากจะสูญเสียความรักอะไรไปตอนนี้เสียสูญเสียคนที่ดีหรือคนที่ใช่ไปนะคะน่าจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ คุณได้พูดอะไรในใจกันมากขึ้นนะคะส่วนถ้าท่านไหนเนี่ยที่มีพลังงานแอบรักแอบชอบแอบมองใครอยู่ตอนนี้เนี่ยพลังงานแบบนี้นะคะคุณอาจจะส่งสารข้อความที่อยู่ในใจผ่านทางคำพูดสายตานะคะหรือกริยาท่าทางเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งได้รับทราบดูก็ได้นะคะเพราะมันอาจจะมีบางจุดที่มันคลิกกันแล้วก็มีส่งสารบางอย่างกลับมาสู่เราด้วยค่ะเนี่ยแหละเพราะมันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยไพ่สูตรแบบนี้เก๋ว่าค่อนข้างในไม่ช้าไม่นานนะคะชาวสิ่งที่ชาวพิจิกรอคอยก็จะน่าสมหวังไปสู่ในทิศทางที่สมหวังแล้วก็มีความสุขค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับชาวพิจิกบ้างค่ะ มีไพ่ It is safe for you to love นะคะแล้วก็ Romantic Feeling ค่ะแหม ลองเปิดหัวใจคุณดูสิคะคุณอาจจะได้รับพลังงานที่ยิ่งใหญ่เข้ามานะคะพลังงานแห่งความรักพลังงานแห่งสิ่งที่ใช่นะคะ และที่สำคัญที่สุด Romantic Feeling ค่ะคนที่เข้ามาหาคุณตอนนี้นะคะหรือคนที่อยู่กับคุณตอนนี้มันเป็นพลังงานของความรักค่ะพลังงานของอารมณ์รักนะคะก็และที่สำคัญที่สุดก็เวลาเรามีเรื่องนี้แล้วก็เราน่าจะแสดงความรู้สึกออกไปนะคะบางทีความรักเนี่ยต้องอย่ากำแพงเยอะนะคะอย่าอีโก้เยอะนะคะความรักคือการกระทำค่ะความรักคือการพูดความรักคือการแสดงออกบางครั้งถ้าเรามัวแต่ตั้งแง่ว่าถ้าฝั่งนั้นไม่ทำก่อนเราจะไม่ทำทั้งที่มีใจแก่กันบางทีมันก็อาจจะ มีกำแพงมากั้นระหว่างความสัมพันธ์นะคะแสดงออกความรู้สึกไปนะคะคือให้อยู่ในที่ทางที่พอเหมาะพอควรนะคะเหมาะสมอันนี้ไม่น่าเกลียดแน่นอนค่ะอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ถ้าช่วงนี้บอกแล้วลองมันไม่ไม่ไม่น่าอันตรายเกินไปในเรื่องราวของความรักนะคะถ้าคุณเปิดหัวใจนะคะให้พลังงานดีๆซึมซับเข้ามาคุณก็จะได้รับพลังงานที่ยิ่งใหญ่นั้นเพื่อปลอบประโลมใจคุณหรือทำให้จิตใจคุณมีความสุขค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะจ๊ะประจำเดือนมิถุนายนนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ